بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อัลฮัมดุลิลลาห์ครับท่านพี่น้องผู้ชมครับรายการอัลกุรอานสูงค่าผู้รู้มีคุณได้กลับมาพบกับท่านพี่น้องในช่วงยามเช้าหลังจากที่เราได้ทำอิบาดะห์ การชุกรเป็นการตออัตต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วันนี้ท่านผู้ชมครับรายการของเราก็พยายามที่จะมีการเปลี่ยนแปลงและพยายามที่จะนำสิ่งที่ดีๆมาให้กับท่านผู้ชม ในวันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณครูคอลิดบินมานะครับที่เป็นคุณครูที่รับผิดชอบและดูแลในเรื่องของการสอนอัลกุรอานเนี่ยจะมาคุยกับท่านผู้ชมว่าเราจะอ่านกุรอานอย่างไรเราจะสอนอย่างไรปัญหาของการสอนเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็จะมีนักเรียนของท่านนะครับมาเป็นผู้สาธิตในเรื่องของการอ่านก็ขออนุญาตพบกับท่าน คุณครูนะครับเชิญครับ
ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ครับ
ครับผมครูคอลิดบินมานะครับโรงเรียนบำรุงศาสนาอิสลามบ้านบุญเทพยานะครับ ก็มาพบกับ พี่น้องนะครับในยามเช้าๆแบบนี้กับการอ่านอัลกุรอานนะครับ ซึ่ง ปัจจุบันจะเห็นว่าการอ่านอัลกุรอานนั้น เด็ก และเยาวชนหลายคน อ่านไม่ได้นะครับ หรืออ่านได้แต่ก็เรียกตัวไม่ชัดเจน
ครับ
นะครับก็ยังไม่เข้าใจเท่าที่ควรนะครับ เนื่องจาก เทคนิคการอ่านหรือ การเอาใจใส่นะครับของปัจจุบันนะครับกับสมัยก่อนนะครับ เวลาที่เหลือน้อยลงกับ การงานที่มากขึ้นนะครับ วันนี้เราก็มาพบกันในเรื่องของการอ่านอัลกุรอานครับผม
เยาวชนที่จะมาเป็นผู้สาธิตการอ่านอัลกุรอานให้เราฟังในวันนี้นะครับเด็กหญิง นางสาวเด็กหญิงนางสาว แนะนำตัวเองเลยครับ
ดิฉันนางสาวซอบาห์ อิสลัมค่ะ
ครับก็จะมาเป็นผู้สาธิตเราจะมี คุณครูหนึ่งท่านนะครับและมีเด็กหนึ่งท่าน เพื่อที่จะให้การเรียนอัลกุรอานเนี่ยได้มีตัวอย่างในเรื่องของการอ่าน เดี๋ยวเราจะเริ่มในวันนี้นะครับก็คือเป็นซูเราะห์ที่เราใช้กันอยู่เป็นประจำเนี่ย ให้อ่านทีละอายะนะ แล้วเดี๋ยวคุณครูจะเป็นคนไหนครับเป็นคนบอกว่าตัวไหนที่เป็นตัวที่ควรระวัง ในอายะนั้นๆในซูเราะห์นั้นๆเอาซูเราะห์ที่เราใช้ประจำก่อนในละหมาดซูเราะห์ฟาติฮะห์ เริ่มตั้งแต่อาอูเลย แล้วเดี๋ยวให้คุณครูเป็นคนบอก
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
เอาทีละ
ทีละ อายะที่เราวักเลย
คือ อาอูซุบิลลาห์เนี่ยก็คือ ตัว อาชีนูนะครับตัวนี้ ว่าคนเด็กปัจจุบันจะออก ก้ำกันระหว่างอาชีนูกับซีนนะครับซึ่งตัวซีนเนี่ยจะพ่นลมเป็นเสียงของ เรียกว่าเสียง จักจั่นเสียงอะไรพวกนี้นะครับก็จะใช้ ลักษณะเสียงที่มันใกล้เคียงกันก็หลายคนที่ ไม่ได้รับการฝึกฟังอย่างเดียวก็จะอ่าน ไซไซซึ่งตัวนี้ต้องควรระวังนะครับ จะพอมาถึงตรงจุดเนี้ยก็จะอ่านให้นุ่มนะครับให้ช้านิดหนึ่งนะครับถ้าสอนเด็กแบบง่ายๆนะครับอย่างตัวอย่างที่ได้อ่านไปแล้วนะครับ
ที่ผิดโดยทั่วๆไปของ
นะครับ
ไม่ใช่บอกเด็กผิดใช่ไหมแต่บอกว่าที่ผิดทั่วๆไปเวลาอ่านเนี่ย
ครับของ ทั่วไปนะครับ
ถ้าเวลารีบ ก็เป็นอาอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม
ครับก็จะฟังไม่ค่อยจะ
เราถ้าเราไปฝึกแบบนั้นมันก็จะเป็นปัญหาแบบนั้น
ครับ
ลองใหม่เอา
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
ต่อไป
بسم الله الرحمن الرحيم.
มีอะไรแนะนำ
ครับตัวที่สองนะครับ คำว่าบิสนะครับ
ครับ
ส่วนใหญ่จะบิดบิดนะครับเด็กทั่วไปนะครับเมื่อเรารีบนะครับบิดมิลลาบิดมิลลาซึ่งจะพบได้เยอะนะครับเพราะว่าลิ้นของเด็กเกิดการฝึกฝนหรือเราปล่อยปละละเลยเวลาเด็กใช้คำว่าบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมหรือ ตัวสุดท้ายนะรอฮีมนะครับก็จะเด็กจะใช้ตัวรอฮีมตัวแรกนะครับ
รอห์มาน
รอห์มานนะครับกับรอฮีมอันเดียวกัน
ซึ่งไม่ใช่
เหมือน ซึ่งไม่ใช่นะครับอย่างตัวอย่างที่เด็กได้ทำนะครับลองฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ
بسم الله الرحمن الرحيم.
คือถ้ามันออกเร็วนะ
ครับ
มันจะเป็นรอห์มานรอฮีม
ครับ ใช่มันจะ กลายเป็นหาเพิ่มสกุลที่หาอีก
ซึ่งบางทีไม่ใช่เด็กหรอกคนที่นำละหมาดวันศุกร์
ตัวหลัง ครับ ครับ
เวลาเราไปละหมาดเขาถามว่า มีคนเขาบอกว่าอาจารย์ฉันนะฟังคนนำละหมาดเนี่ยเขาอ่านไม่ชัดทำไง <laughs> บางทีผมก็บอกว่าทำเป็นไม่ได้ยินมันก็ได้
ครับ
<laughs> ก็บอกอาจารย์เขาผิดจริงๆบอกว่าไปจับผิดเขาเยอะไปหรือเปล่าเขาบอกจริงๆฉันจับมาหลายศุกร์แล้วเราก็บอกว่าเวลาละหมาดนะนึกอยู่กับอัลเลาะห์กันแล้วกัน
ครับ
อย่าไปยุ่งกับคนเขาอ่านถ้ามันผิดเป็นอันฮัมได้เป็นอันฮัมดีอย่างนี้ดิโอเคเราจะได้ไม่ต้องตามแต่ถ้ามันใกล้เคียงใช่ไหม
ครับนั่น อิสระในเรื่องของ ถ้ามันใกล้เคียงเนี่ยตรงนี้เรื่องการละหมาดนะครับเราไม่ต้องไปจับผิดถึงขนาดนั้น
ครับ แล้วเดี๋ยวจะไม่สบายใจทั้ง
ใช่ครับแต่อีกมุมหนึ่งคนที่จะขึ้นไปนำข้างหน้าก็ควรที่จะรู้ตัวนะครับ
2-3 รอกาตที่ละหมาด อันนั้นต้อง อันนี้เราคุยกับคนที่เป็นมะมูมแต่เราต้องไปคุยกับคนที่เป็นอิหม่ามอีกอย่างหนึ่ง
ครับผม ครับ
ต่อ
الحمد لله رب العالمين.
มีไหมครับ
ครับ เด็กเนี่ยคืออ่านถูกนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ก็คือ บิลอาคำว่าอามีตัวอินนะครับ ก็ เด็กก็คือฮัมซะห์กับตัวอินเนี่ยคือเขาแยกกันไม่ออก นะครับลองยกตัวอย่างอีกครั้งหนึ่งลองอ่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ
الحمد لله رب العالمين.
นะครับตัวนี้ส่วนใหญ่จะใช้ขึ้นจมูก R ขึ้นไปอย่างนี้นะครับส่วนใหญ่นะครับที่เด็กที่ใช้นะครับก็จะ ผิดเพี้ยนกันนิดหน่อย
เหมือนเด็กไม่รู้ในเรื่องของมัครอจ
ครับ
ไม่รู้เรื่องของฐานเกิดว่าจะวาง
ครับ
ว่าลิ้นอยู่ตรงไหนเสียงอยู่อย่างไร
ครับ
ด้วย เอาต่อ
الرحمن الرحيم.
ครับอันนี้ก็เหมือน
เหมือนบิสมิลลาห์
บิสมิลลาห์นะครับ
ต่อ
ต่อไปเลยครับ
مالك يوم الدين.
มีไหม
จริงแล้วเนี่ยมันน้อยนะครับแต่คำว่ามาลิกิยอมิดดีนมิดดีนตัวเนี้ย ถ้าเด็กที่เริ่มฝึกหัดหรือเด็กที่กำลังเล็กๆอยู่เนี่ยเขาจะ คือผิดไปเลยผิดตัวเลยสะกดไม่ใช่มิดดีนเป็นมิสไปเลยออกซีนมาเลยนะครับที่จะเห็นกันนะครับ
แต่ถ้าตัวผมเองอะนะผมเคยโดนคนอาหรับเขายืนละหมาดข้างหลังผมบอกเป็นมะมุเป็นอิหมัม
ครับ
เขาถามอาจารย์ละหมาดเนี่ยเมื่อกี้อ่านริวายะอะไร ผมบอกว่าก็ฮัฟไง
ครับ
ฮัฟทำไมมาลิกีมันฟังเหมือนเป็นมาลิกียามิดดีน
อ๋อ
ผมก็บอกว่า
ครับ
โอเคยาซากันลอขอบคุณเราก็ไปลองนะคะนี้มันก็จะต้องเพิ่มความระวังว่าเพราะคนอาหรับแถบ
ครับ
โมร็อกโกพวกอะไรพวกนั้นเขาจะอ่านมาลิกี
ครับ
แล้วบางทีเราไปละหมาดตอนเรียนมะดีนะห์เนี่ยก็จะมีอิหมัมที่อ่านริวายะ บางทีมันติดโดยไม่รู้ตัวนะ
อ๋อครับ
ฉะนั้นถึงบอกว่า เราเนี่ยไม่ใช่บอกเราเก่งเราต้องรับฟังคนที่เขาอยู่ข้างหลังว่า
ครับ
บางทีเขามาเตือนเนี่ยเขาหวังดีแต่เราเนี่ยบางทีไปหลงตัวเองว่าเราเรียนจบนอกเราเรียนเมืองนอกเราเรียนเก่งเราเป็นอาจารย์จริงๆไม่ใช่นะท่านพี่น้องนะ
ครับ
ถ้ามีคนมาเตือนท่านต้องแบ่งรับก่อนว่าแสดงว่าเขาเป็นห่วงเรา
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็เราไปติดมาเหมือนกับบางคนชอบเมื่อกี้คำว่าอันฮัมดูเนี่ยชอบไปล้อคนบางคนบอกว่าเคยได้ยินคนอ่านอัลละฮัม เวลาล้อปุ๊บอัลละฮัมแล้วตัวเองเวลาไปอ่านในละหมาดเป็นอัลละฮัมเหมือนกันนะ
ครับ ครับเคยชินติดนะครับ
ใช่เพราะมันจะเป็นประโยคที่ออกมาจากปากเราไอ้ส่วนมาลิกี้เนี่ยตอนหลังเวลาผมอ่านลำละหมาดผมก็จะบอกมาให้มันชัดๆก่อนไอ้ข้างหลังจะได้สบายใจ
ออกมาจากปาก
ต่อ
إياك نعبد وإياك نستعين.
อายะนี้น่าจะมีเยอะ
มีเยอะครับอย่างเช่น
ครับ
อียากะนะบุดุวะอียากะนัสตะอีน อีตัวเนี้ยอียาครับก็ต้องมีการเน้นนิดนึง เรียกว่าถ้าการฝึกเนี่ยเอาทำนองใส่เข้ามาเล็กๆในละหมาดก็สามารถใส่ได้ มันจะทำให้
เกิดความไพเราะ
เปิดความไพเราะแล้วก็หลักตัจวิดก็จะมาได้ง่ายขึ้น
ครับ
นะครับ นักเรียนลองอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวจะบอกตามจุดอีกครั้งอียา
إياك نعبد وإياك
นี่นะครับ
نستعين.
เอาเฉพาะของเด็กเนี่ยอียากะนะบุดุวะอียากะนัสตะอีน นัสตัวเนี่ยเด็กตัวต่อไปคือตาตาอีนเด็กก็จะใช้ ซาอินไปเลย
นัสซาอิน
นัสซาอินนี่ก็คือฟังบ่อยแล้วก็ เยาวชนที่ขึ้นมาเป็นผู้นำหรือเป็นอิหมัมเนี่ยในบางโรงเรียนก็จะให้เด็กเป็นอิหมัมกันเอง
ครับ
ก็จะได้ยินก็จะติดบ่อย
มีนัสซาอินเหมือนกัน
ใช่ครับคือความเคยชินในความเร็ว
ครับ
เวลาท่องเวลาอะไรคือพื้นเพเดิมเขาฟังฟังฟังก็จะติดมานะครับเราต้องฝึกฝนเรื่อง อัลฟาติฮะห์เนี่ยบ่อยๆนะครับ
มันเป็นเหมือนคล้ายๆต้นที่ใช้ประจำอะนะแต่ว่ามันเป็นต้นที่ผิดแบบ
ต่อเลย ครับ ผิดมากที่สุดก็ว่าได้
มากที่สุดเพราะเราต้องใช้มากที่สุดเลยนะอ่ะต่อ
اهدنا الصراط المستقيم.
เนี่ยครับอิฮดินัสซิรอตัลมุสตะกีม
ครับ
นะครับมันบางคนก็ลงลึกไปเลยอิ เนี่ย
เป็นหา
คือใช่ตรงเนี้ยที่ได้ยินก็เนื่องจากว่าเขาเน้นเพื่อที่จะ เน้นตัจวิดให้มากเพื่อจะดูเหมือนว่าให้เห็นไปเลยว่าตรงนี้เป็นยังไงแต่จริงๆแล้วก็กลายเป็นสิ่งที่พลาด
ครับ
เน้นมากเกินไปหรือเน้นทำนองเอาทำนองมาเป็นที่ตั้งก่อน พอเน้นทำนองหัวทำนองปุ๊บก็เลยพลาดตัวตัจวิดไป นะครับ
คือบางทีถ้าจะบอกบางคนอ่านฟาติฮะห์นะไม่เคยเห็นตัวหนังสือนะ
ครับ
เพราะจำมาตั้งแต่เด็ก
ใช่ครับ
แล้วก็ไปของฉันเองแล้วก็ฟังจากเทปแล้วก็บางทีเทปแล้วก็ไม่ผิดหรอกแต่เราน่ะฟังเพี้ยนไปเอง
ฟังเพี้ยน
แล้วมีตัวหนึ่งที่จะเป็นปัญหาของ หลักของมันว่า อิฮดินัสซิรอตอนตัวตอโอเคไม่เป็นไรละต้นมุสตาไอตัวตาพ่นลมก็ไม่พ่นลมใช่ไหม
ครับ
เมื่อกี้นัสตา
ใช่ครับ ครับ
อีนไม่เป็นไรแต่เวลามุสตาตัวหลังนั่นเป็นกอฟ ถ้าพ่นไม่ดีต้าเนี่ยจะเป็นตัวอะไร มันกลับมาไม่ทันจะกลายเป็นอะไรนะ
อ่า อ่า
มันจะเป็นกราฟ
ครับ
ลองดูใหม่ดิ
اهدنا الصراط المستقيم.
ถ้าเราไปห่วงตัวตา
ใช่ครับ
กอฟหายแต่ถ้าไม่ระวังทั้งสองตัวเนี่ย
ครับ
มันจะได้ตัวหนึ่งหายตัวหนึ่ง
ครับ
แต่ถ้าเราได้สองตัวเมื่อกี้ สบาพ่นลมใช่ไหมล่ะต้าแล้วก็กลับมาเป็นไหน
เป็นกอล์ฟครับ
กอฟทันแต่ถ้าคนไม่ระวังเนี่ยตัวเนี้ยที่มันจะเป็นเรื่องละเอียดอ่อนเวลาเราตัดสิน
ครับ
ในเรื่องของอะไรนะ ของมัครอด
มาครอด
ลองอ่านใหม่
اهدنا الصراط المستقيم.
แต่ถ้าไปฟังคนอื่นนะ อิฮดินัสซิรอตันมุสห่วงต้าใช่ไหม
ครับ
มันไม่ลงกีมนะมันลงกีมไปเลย
ใช่ครับมุสตะคีม
มันออกเสียงเดียวกันแต่ว่าฐานมันไม่ใช่ นะนี่คือถึงบอกว่าซูเราะห์ฟาติฮะห์นะง่ายอ่ะสุดท้าย
صراط الذين أنعمت عليهم
จบเลย
ครับ
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
เชิญ
ครับ
ซิรอ
ซีรอนะครับอย่างผมก็ เวลารีบๆก็คือเด็กก็จะถูกตีอยู่ประจำซีรอ คือตัวซีนมาเลยครับตัว คือมันจะสลับกันไปเลยตัวซีนตัวซอดนะครับแล้วก็ อันอัมเนี่ย คือเด็กก็จะควบไปเลยเป็นอัมอัม
มัน ไออันอัมเนี่ยมันคู่สองคู่เลยนะ
ครับใช่ มันคู่ของคู่
มันอลิฟแล้วก็อะไรนะ อีน
ครับ
อันอลิฟ อัมน่ะมันอีน
ครับ
ไออันน่ะมันนูนไอนั่นน่ะมันมีม
มันติด ครับ
มันคู่กันสองคู่นะมันผิดทั้งคู่เลยนะแล้วถ้าอ่านแบบเด็กก็คืออะไรอันอัมอัม
อัมอัมนะครับแล้วก็
ไออัมอัมน่ะคือนูนหายไป แล้วก็อีนหายไป
ใช่ถ้าหนึ่งพอมาใส่นูนถูกนะครับมีมถูกแต่ว่าตัวหน้า
ผิดอย่างละหนึ่ง ใช่
ผิด
ถึงบอกถ้าดูตัวหนังสือมันเป็นอันก่อนบางทีสอนเด็กบอกว่า ขนมมีกี่อันสอง <laughs> เด็กบอกว่าฟาติฮะมีขนมเลยครูบอกว่า พูดคำว่าอันเป็นไหมล่ะนั่นแหละอันตัวแรกก่อน
ครับ
ก็ขนมสองอันเอาอันตัวนั้นอันแล้วถึงจะไปอัม
ครับ
แล้วก็ปิดปาก
ครับแล้วก็ท้ายนะครับดอลีน ความเข้าใจความเคยชินหรือความเข้าใจเขาจะไปดอน ลีนกลายเป็นหน่วงเสียง
หน่วงเสียง
นะครับ
ไอตัวรัดด้วยบางคนไม่ตุยแก้มไม่ออก
ครับ ครับไม่อัดไม่ตุยนะครับแต่ที่ผมเจอเนี่ยบรรดาครูฟัตุอินด้วยกันนะตัวท้ายเลยเนี่ย
ครับ เป็นหน่วง
เขาจะไปหน่วง เขาพอนั่นเสร็จเขาก็มาถาม ก็อาจารย์ก็อยู่ก็ให้ทำทีละคนฟาติฮะเนี่ย
ครับ
ขนาดครูฟัตุอินเนี่ย
ผิด
หน่วย8เนี่ย ก็เอาครูตัจวิทย์ไปสอนผมก็เป็นหนึ่งในนั้นที่เรียน
ครับ
แล้วก็ครูนายครูก็ในครับไปเป็นคนสอน
ครับ
ก็เริ่มจากฟาติฮะทุกคน นะครับครูที่ไปเรียนจบนอกเนี่ยจะถอยก่อนเลย พวกจบอียิปต์มาเนี่ยถอยก่อนเลย
เสียฟอร์มนะ
ก็เหลือครูในไทยครูรุ่นเก่าๆเนี่ยจะเรียนอยู่นั่นแหละ
ครับ
พอเขาให้อ่านก็อ่านนะครับก็สุดท้ายเนี่ย ต้องฝึกกลับมาฝึกใหม่เพราะความเคยชินของเขาเนี่ยเวลาไปใช้อีกก็ยังหน่วงเหมือนเดิม
มันมีอีกตัวด้วยที่จะเป็นบ้านเราปัญหาคือวาลัดกับวาลาด
ครับ อ๋อครับ
บางคนเก่งไง เขาบอกต้องวาลัดเพราะมันมีลามอลีฟแล้วก็อลีฟลามดอทมันต้องอ่านวาลาแล้วก็ไปกินเป็นอะไร วาลาด
มาละครับ
เราไปอ่านวาลัดแล้วก็ถามว่าลิฟหายไปไหนอลิฟทั้งสองตัวเราก็บอกเอ๊ <laughs> เราก็คือถ้าคนคุยแล้วเขาฟังเนี่ยเราอธิบาย
ครับ ครับ
แต่ถ้าคุยแล้วเขาจะชนะเราเนี่ยเราบอกว่าอ๋อฉันเรียนก็ย่อฉันมาแค่นี้แหละ
ครับ
ก็ครูจะเรียนยังไงก็ว่าไปจากนั้นถึงบอกว่าอ่ะลองอ่านซูเราะห์ฟาติฮะห์เต็มๆทั้งซูเราะห์เนี่ย
จบเลยครับ
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
ถ้าในส่วนตัวผมนะเวลาผมฟังเด็ก ผมขออนุญาตใช้คำว่าเด็กต่างจังหวัดนะ กับเด็กในเมืองเนี่ยเด็กกรุงเทพเนี่ยอ่านไม่เหมือนกันไม่ใช่ทุกจังหวัดนะ
ครับ
ถ้าต่างจังหวัดเนี่ย นครนายก ฉะเชิงเทรา ปทุมธานีแล้วก็เพชรบุรี ในภาคกลางเนี่ยนะที่เจอเนี่ยประมาณเนี่ย เด็กจะค่อนข้างอ่านหนังสือชัดกว่า ระบบใหม่ ที่เป็นระบบเก่าๆก็คือแบบชาวบ้านที่สอนแบบไล่เขาเรียกภาษาอะไรขยอหรืออะไรนะ
ครับ
ไอ้สะกดทีละตัวทีละคนเนี่ยนะ
ใช่ครับครับฮายอ
มันจะทำให้เด็กเนี่ยอ่านได้ชัดกว่าแต่ถ้าสมัยนี้เนี่ยบางทีเด็ก มีหลักสูตรใหม่ๆไม่ใช่บอกไม่ดีมันดี แต่เวลาถ้าเราเอาปนกันรวมกันสองอย่าง หลักสูตรใหม่ด้วยแล้วก็สอนสะกดด้วยให้เด็กรู้จักตัวเนี่ยนะเหมือนกับสมัยก่อนแค่สะกดบิสเนี่ย บาซีนสุกูลบอวบิสไอบาซีนมาตีบอวบิสหรือบาซีน
ครับ
อะไรนะสุกูลกัสรอบิส
ครับ
เขาก็จะถามทีละตัวตัวนี้เป็นอะไรทำไมถึงเป็นซีนซีนมีสามหยักทำไมถึงไม่เรียกว่าชีนเพราะมันไม่มีจุด ทำไมไม่เรียกว่าตัวอะไรเขาจะไล่แบบจนกระทั่งอะไรนะ ละเอียดอ่อนแต่ช้า
ครับ ช้า
ใช่ไหม
ใช่ครับ
สมัยนี้
สมัยนี้ ตัดตัดตัด ลิฟอาบาอัพ ลิฟอีบาอิฟ คือจะให้เร็วให้เด็กได้เร็วได้เร็ว แต่ เด็กยังเข้าใจได้ช้าหรือไม่เข้าใจเลย นะครับมันมาด้วยความรวดเร็ว
ครับ
ครับ เรา
ครูมีอะไรแนะนำ
ครับก็การอ่านกุรอานนะครับ ผมก็ยังเน้นย้ำกับครูฟาดูอีนหรือเพื่อน ผู้ปกครองทั้งหลายนะครับก็ยัง ฝากครูฟาดูอีนว่ายังต้องให้เด็กเข้ามาอ่านกับครูทีละคน
ครับ
นะครับที่ผมยังใช้ระบบนี้อยู่นะครับทีละคนยังสอนรวมก็จริงแต่ว่าเวลาจะให้ย้ายจะให้เปลี่ยนจะให้เด็กผ่านผมก็ยังทีละคนทุกวันนะครับ
ทีละคน ครับผมก็วันนี้นะครับรายการกุรอานสูงค่าผู้รู้มีคุณเนี่ยก็ขอบคุณคุณครูคลิดบินมานะครับและนางสาวซอบะ จิสมันนะครับที่มาร่วมกับการที่จะ ให้เรานั้นมีการพัฒนาและเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีที่สุดและถูกที่สุดนะครับก็ขอเราส่งตอบแทนทั้งสองท่านขอบคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรายการวันนี้จากด้วยกับคำว่าวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين.